สวัสดีครับนี่อยู่กับผมกับป๋าออดเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
ช่องวีระดั้มแต่งบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวมาชมว่า รถอัดฟางคันนี้สุดแค่ไหนครับ มาป๋าออด
ต่อไปก็จะเป็นสเต็ป
นี่ครับต่อไปช่วงนี้อ่ะ
ขากดโซ่นะครับของเมสซี่ของเดิมปัญหาก็คือเป็นกดแนวนอน่นะครับการกดแนวนอนปัญหาในการกดก็คือกดแล้วโซ่มันค่อนข้างที่จะได้น้อยครับ
นี ได้น้อยนะครับนี่
ใช่ครับแล้วก็โซ่มันยาวโอกาสที่มันจะทิศทางในการหักของโซ่มันการไหลมันค่อนข้างที่จะไม่คล่องเท่าที่ควรครับพอเราแปลงเป็นชุดนี้นะครับก็คือย้ายตำแหน่งจากริมมาอยู่ตรงกลาง
มาอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับการกดโซ่ก็จะเบาลงภาระในการกดก็จะเบาลงการทำงานก็จะคล่องตัวขึ้นก็คือการหมุนของโซ่ระหว่าง2ตัวซ้ายขวามันก็เสถียรขึ้น
ตัวนี้ครับตัวเก่า นี่ เตียนขึ้น
ใช่ครับองศาการกดโซ่มันจะเบาลงเพราะฉะนั้นการหมุนมันจะหมุนโดยเบาแรงขึ้น
ครับตั้งได้เยอะกว่าด้วย
ใช่ ตั้งได้เยอะใช่ครับตั้งได้เยอะก็คือตั้งแต่ทำตัวนี้ปลดโซ่ได้1ข้อครับของเดิมก็คือใช้ตัวนี้
ครับ ใช่ นี่ ของเดิมครับ
แต่ต้องเติมโซ่อีกข้อครึ่งข้อครับเพราะว่ามันไม่สามารถกดได้ครับมันใส่ฟันไม่ได้เพราะฉะนั้นพอใส่ตัวนี้ปั๊บ1โซ่สั้นลง
ครับ
กดน้อยลง ครับ
นี่โอ้มีอีกครับมีลูกปืนนี่ครับนี่
นี่ครับของเล่นใหม่ครับ
โอ้มีตุ๊กตาด้วยครับท่านผู้ชมนี่
สายเมสซี่ครับ
โอ้นี่
เป็นตุ๊กตาบูท
ตัวนี้ตัวเก่าเนาะป๋า
ตัวเก่าครับปัญหาก็คือมันคลอนมันกินบูทง่ายครับความคงทนมันจะไม่เสถียรแล้วก็ไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นแก้ไขก็คือเราใช้ตุ๊กตานะครับ
นี่ ของช่างออสนะครับ เปลี่ยนมาเป็นตุ๊กตาครับนี่
ตุ๊กตา ระยะ standard ครับมาแก้ไขก็แค่เพิ่มเติมบูทนะครับส่วนบูทก็คือรององศาตันหนึ่งก็คือแก้ไขเล็กน้อยไม่มีอะไรมากมายครับ
นี่โอ้ย
ใช่ครับ ซึ่งสิ่งที่คนมองข้ามครับผมก็คิดว่าระยะของเดิม standard ดีสุดแต่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
standard ของมันยังใช้ลูกปืนเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราก็ใช้ลูกปืนตามครับเพราะว่าลูกปืนมันทนอยู่แล้วลูกปืนจะเป็นอุปกรณ์หลักที่เขาใช้กันครับ
ใช่ครับ นี่ของเก่า
ใช่ครับ
ถอดออกแล้วนะครับ
มันเป็นบูทมันก็ดีอยู่แต่มันไม่ใช่ว่าจะดี 100% ครับเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดครับ
<laughs> ใช่ต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ระบบเลี้ยงจระบีมีครบหมดครับไม่ต้องเป็นห่วงครับทนเสถียรแน่นอน
ใช้ยาวๆไปเลย นี่ แค่นี้ไม่พอนะครับมีอีกคลิปนี้ให้ดูอีกครับนี่ ตัวดูดฟางนะครับตัวกวักเขาเรียกตัวกวักฟางหรือเปล่า จากเท่าไหร่จาก5 หรือ 4
5 ครับ จาก5เป็น 6
จาก 5เป็น6นี่ใช่จาก5เป็น6ตัวนี้ตัว124เนาะ
ใช่124
ตัว124นะครับตอนแรกจะเป็น5นะครับ
5คานใช้อะไรของ 128 เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาร่วมด้วย
แต่จะแปลงเป็น 6 นะครับ แกใช้อะไร128มาร่วมด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ก็จะเป็น
6ราว
6ราวจาก5เป็น6ราวแล้วก็
ใช่ครับระบบลูกปืนของเดิมเป็นบูท
เปลี่ยนเป็นระบบลูกปืนแทนบูทนะครับ
ลื่นเสถียรทน2
แทนบูท
ปีแล้วยังไม่มีปัญหาเลยครับ
นี่ครับ
ยังนิ่งๆเนียนๆอยู่เลย
แกบอก2 ปีแล้วไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับนี่ สุดจริง ๆ นะครับนี่ ตัวไหนอีกป๋านี่ โอ้ นี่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 
ตัวนี้เพิ่ง up level ใหม่นะครับ
อันนี้ up เป็นยังไง
ของเดิมเป็นลูกปืนเล็กลูกปืนเข็มเท่าไส้ปากกาครับ ซึ่งความแข็งแรงมันน้อยมากครับ
up size
up size ครับ ขยับเลเวลให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มันกินเพลาด้วยครับ ลูกปืนเล็กพอลูกปืนแตกแล้วมันราคาสูงด้วยครับ แล้วก็มันไม่ทน เพราะฉะนั้นแล้ว up เป็นลูกปืนใหญ่ครับ เป็นสองตลับเลยครับ ขยับปลอกให้ใหญ่ขึ้นนะครับ modify คือพูดง่ายก็คือโมให้สเปคมันใหญ่ขึ้น โตขึ้นครับ
สุดจริงครับ
ทนขึ้นครับ
ป๋าออดนี่สุดจริง ๆ ครับ ฮะ คลิปนี้ยาวเลย เอายาวเลย เอาจบคลิปนี้เลย เนี่ย ตัวนี้ป๋าออด
ตัวนี้เป็นก้านลูกสูบแปลงใหม่ครับ ซึ่งของเดิมก็ถอดเก็บไว้ครับ สามารถใส่ของเดิมได้ตลอดเวลาครับ อันนี้ก็คือเราก็ modify ใหม่กันครับ ตัวนี้ใช้ความหนาประมาณ 5 มิลนะครับ แข็งแรง ของเดิมปัญหาที่เจอคือหักบ่อยครับ เพราะบาง ตัวนี้ก็คือตัดปัญหาเรื่องหักได้เลยครับ 100% แล้วส่วนพวกนี้ก็เป็นระบบตุ๊กตาลูกปืนแปลงเป็นแปลงใหม่นะครับ ของเดิมเป็นบูทก็แก้ใหม่ทุกชิ้นนะครับ ใช่ครับ
ดูครับ เป็นตุ๊กตานะครับ
เป็นงานแข็งแรง
ของเดิมเป็นบูทนะครับ ท่านผู้ชม
สเปคแท้หมดทุกอย่างครับ
เขาเรียกตัวระบบลูกสูบมันใช่ไหม
ใช่ ของเดิมจะเป็นบูทตัวทีครับ บูทอัด แล้วก็แปลงเป็นระบบตุ๊กตาครับ แข็งแรงทนเสถียร ทำงาน
มีของเก่าไหม มีของเก่าตัวเก่าให้ท่านผู้ชมดูไหม ตัวเนี้ย
สู้ครับ
มีไหม
มีครับ
โอเค เดี๋ยวให้ป๋าออดไปเอามาให้ชมกันนะครับ
เอานี้ครับของ
เอามาแล้วนี่ โอ้ นี่รอยดามใช่ไหมนี่
ครับ เพราะว่า
นี่ของเดิม
เนี่ยครับ ปัญหาก็คือพอกระแทกมาก็จะเป็นเหล็กบางครับ เสียงมันต่างกันครับ ความหนาเหล็กมันต่างกันคนละเรื่อง
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเก่าจะเป็นบูทนะครับ เป็นบูท
คือเราจะอาจจะระบีไงความคงทนก็สู้ตุ๊กตาไม่ได้ครับเพราะตุ๊กตา
สู้ไม่ได้ครับ
แม้แต่รถเกี่ยวยังใช้ตุ๊กตาเลยครับเพราะฉะนั้นเรา
ใช่ครับ
ไม่มีข้ออ้างว่าตุ๊กตาไม่ทนนะครับ
รถเกี่ยวยังใช้เลยนี่เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเครื่องอัดฟางมันสมรรถนะเทียบสู้รถเกี่ยวไม่ได้นะครับ
แล้วถ้าใครสนใจล่ะครับป๋าออด
ผมให้ดูเป็นแนวทางนะครับเพราะผมไม่ใช่โรงกลึงครับ ผมแค่คนออกแบบ
สงสัยป๋าออดนี่ต้องรับแล้วต้องซื้อเครื่องกลึงมาแล้วครับ ผมว่าต้องมีคนให้ทำให้อย่างแน่นอนเลยครับ
ช่างตัดผมมือเขาเรียกว่าเล่นอัดฟางมือสมัครเล่นนะครับ เรายังไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ แต่เราก็สามารถทำเองได้ครับ
ครับนี่เกเรียนจบช่างยนต์นะครับท่านผู้ชม จบช่างยนต์แล้วแกไปเป็นช่างตัดผมนะครับ
แต่รักในสายช่างเหมือนเดิม
รักในสายช่างเหมือนเดิมนะครับ ดูครับ ดูฝีมือของแกครับดูเลยครับ นี่ครับให้ดูเลยครับนี่ โอ้โหใครได้ดูคลิปที่แล้วก็จะถ่ายตัวนี้แหละครับ ดูครับ แกจะย่นมานะครับนี่ย่นครึ่งเม็ดนะครับ ย่นครึ่งเม็ดนะครับ อันนี้ตุ๊กตาก็เอาไว้กันเวียงกันอะไรเนาะ
เอาแต่ขอวิดีโอสักรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวขอวิดีโอสักรอบหนึ่งครับโอ้โหป๋าออดสุดจัดเลย คลิปนี้ให้ยาวหน่อย เอา ดูครับ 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 โอ้ คล่องจัดครับท่านผู้ชม โอ้โห ไวแล้ว โอ้ แน่นอนครับ ยอดเลย โอ้ ป๋า ผมว่าป๋า โอ้โห งานเข้าแน่นอนเลย มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ป๋าอ๊อดยังไม่รับนะครับ แต่ผมว่าแกน่าจะใจอ่อนนะครับ ลองโทรมาครับ ลองติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ลองติดต่อมาหาแกครับ เพราะแกจะมีเครื่องมืออยู่พอประมาณนะครับ แต่ไม่มีเครื่องกลึงนะครับ อ่ะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ